ที่ผ่านมาในปีนี้ทั้งปี มีอะไรเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีในเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมท่านจะสามารถ ยกย้ายแก้ไขปัญหาทั้งหมดทั้งมวลได้แม้ไม่ได้ในทันทีแต่จะมีทางออกจะมีวิธีการแก้จะมีเวลาที่เหมาะสมจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือจะเห็นหนทางแสงสว่างในชีวิตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ชาวเมถุนครับเดือนธันวาคม 2568 ดาวถึง 4 ดวง จะโคจรมาเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงตั้งแต่ กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยดาวเข้ามาไม่เว้นวรรคเลยนะครับเอาจริงๆแล้วต้นเดือนก็มีต้นเดือนเนี่ยมีดาวอังคาร 6 ธันวาคมดาวอังคารโคจรเข้าเล็งดวงชะตาชาวเมถุนจากนั้น 16 ธันวาดาวอาทิตย์ ตามมาเล็งดวงชะตาไว้เพียงเท่านั้นครับ 22 ธันวาครับดาวศุกร์โคจรเข้ามาร่วมกับอังคารและอาทิตย์ และช่วงปลายเดือน 26 ธันวาดาวพุธโคจรมาร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์ ตรงนี้เองครับทำให้ ช่วงเดือนธันวาคมโดยเฉพาะ กลางเดือนไปจนถึงเข้าสู่เดือนมกราคมตลอดทั้งเดือนเนี่ย เรื่องราวมันถาโถมเข้ามาทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับถาโถมเข้ามา สู่ ชาวลัคนาราศีเมถุนให้ชาวเมถุนต้องคิด ต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องดำเนินการ นะเข้ามาแบบพร้อมๆกันหลายๆเรื่องนะครับ รวมถึงไม่ใช่แค่ตัวท่านอย่างเดียวครับมันจะเกี่ยวข้องกับสังคมที่ท่านอยู่องค์กรที่ท่านอยู่สถานที่ทำงานที่ท่านอยู่เพราะเขาเข้ามาเล็ง นะครับเข้ามาในมวลหมู่คนที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยเฉพาะชาวเมถุนคนใดมีคู่รักมีแฟนนะครับชาวเมถุนคนใดมีหุ้นส่วนทางด้านธุรกิจหุ้นส่วนทางด้านผลประโยชน์เนี่ย นะ อาจจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในปรากฏการณ์ที่ดาวสี่ดวงโคจรร่วมกัน มาเล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในครั้งนี้นะครับเป็นทั้งโอกาสของชาวลัคนาราศีมิถุนเมถุน ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เกิดจุดเปลี่ยน ให้ พัฒนาในชีวิตเลือกสิ่งที่ถูกต้องตัดสินใจในสิ่งที่ควรตัดสินใจถ้าท่านมีความรู้ความสามารถมีที่ปรึกษามีสติมีสมาธิ นะครับมีความนิ่งพอแล้วก็มีจุดหมายมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากบอกเมถุนว่าเดือนนี้เดือนธันวาคมจนถึงเดือนมกราคม2เดือนนี้มันติดกันเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วธันวาจนถึงมกราคม มันเป็นช่วงที่ชาวเมถุนอย่าเอาทุกเรื่องมาผสมปนเปกันนะครับจะทำให้ท่านเสียการใหญ่ นะครับและตัดสินใจผิดพลาดเรื่องความรักสู่เรื่องความรัก เรื่องการเงินสู่เรื่องการเงิน อย่าไปยุ่งกับเรื่องอื่นการงานธุรกิจก็ว่ากันไปเรื่องการงานธุรกิจ ให้แยกแต่ละเรื่องออกจากกัน แล้ววาง timing วาง deadline วางช่วงเวลา ในการตัดสินใจดำเนินการ ในแต่ละเรื่องเนี่ยให้สอดคล้องกันเท่านั้นแต่อย่าเอาทุกอย่างมารวมกัน นะไม่เช่นนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ท่านมองพลาดนะครับหรือเมื่ออะไรมารวมกันหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้ท่านเกิด อารมณ์ใช้อารมณ์ในการตัดสินได้แต่ถ้าทำตามที่ผมแนะนำที่ผมแชร์แล้วนะครับ สิ่งต่างๆจะถูกจัดการอย่างถูกต้อง แล้วก็ผลักดันให้ชีวิตของชาวเมถุนทั้งเงินทั้งงานทั้งความรักประสบความสำเร็จต่อเนื่องไปตลอดทั้งปี 2569 เลยเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เชื่อมต่อกับปีหน้านั่นเองนะครับเป็นเดือนที่สำคัญมากๆอีกทั้ง ไม่ใช่แค่ตัวท่านครับคนใกล้ชิดท่านคนสนิทท่าน โดยเฉพาะสนิทมากๆคือแฟนคือคู่ครองคือหุ้นส่วน ต้องตักเตือนกันให้ดีทำความเข้าใจกันให้ดีร่วมกันตัดสินใจกันให้ดีนะครับในเดือนนี้สำคัญมากนะครับ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวพุธโคจรตกเรือนอริคือ7ธันวาถึง26ธันวา7ธันวาถึง26ธันวาเนี่ยชาวเมถุนต้องระวังพอสมควร ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องบ้านรถที่ดิน เพราะดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนแล้วเป็นดาวที่สำคัญที่สุดของชาวเมถุนแล้ว นะครับยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุคือครอบครัว ญาติมิตรพี่น้องบ้านรถที่ดิน เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนอริระวังทะเลาะกับญาติมิตรพี่น้องคนในครอบครัวความเห็นแตกต่างกัน ระวังมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะเรือเครื่องบินทั้งหลาย ถ้าท่านมี ในส่วนไหนก็ตามนะครับตัวท่านเอง ในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าสร้างศัตรูหรือศัตรูจ้องทำร้ายท่าน นะ ศัตรูจ้องให้ร้าย คือคนที่ไม่หวังดีอาจจะเป็นศัตรูแบบเปิดเผยไม่เปิดเผยก็ตามนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังและหลีกเลี่ยงนะครับรถก็อย่าไปทะเลาะกับคนอื่นอย่าไปทะเลาะกับคนข้างบ้านเรื่องเล็กๆอย่างนี้เริ่มจากเรื่องเล็กๆอย่างนี้นะครับรวมถึงไปถึงเรื่องผลประโยชน์ธุรกิจอะไรต่างๆในเรื่องใหญ่ต้องหลีกเลี่ยงครับเดือนนี้ไม่เช่นนั้นภัยจะถึงตัวนะจะได้ไม่คุ้มเสีย นะครับ ทนได้ทนมองการใหญ่ไว้ก่อนนะครับแต่เดือนนี้ข้อดีอย่างที่บอกดวงดาวทั้ง4ดวงเดี๋ยวสุดท้ายจะโคจรรวมถึงดาวพุธด้วยนะ26ธันวาดาวพุธก็จะมา เล็งดวงชะตา ทั้งอาทิตย์อังคารศุกร์พุธเนี่ยล้วนแล้วแต่ตกเรือนอริและจะมีเกณฑ์ยกเข้าสู่เรือนปัตตานีทั้งหมดเลยแปลว่าสิ่งที่เลวร้ายทั้งหมดมันมีทางออกมันมีทางแก้อย่างแน่นอนชีวิตของชาวเมถุนที่ผ่านมาในปีนี้ทั้งปี มีอะไรเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีในเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมท่านจะสามารถ ยกย้ายแก้ไขปัญหาทั้งหมดทั้งมวลได้แม้ไม่ได้ในทันทีแต่จะมีทางออกจะมีวิธีการแก้จะมีเวลาที่เหมาะสมจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือจะเห็นหนทางแสงสว่างในชีวิตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า ท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดด้วยตัวท่านเองได้ครับ ท่านต้อง ประสานความร่วมมือกับคนใกล้ชิดกับคนสนิทกับคนที่ท่านไว้ใจด้วยนะครับคนรักหุ้นส่วนคนสนิทที่ปรึกษานะ และออปชั่นสำคัญที่สุดในเดือนนี้ที่ผมยังไม่พูดตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ครับก็คือดาวพฤหัส เทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นดาวการงานดาวที่สำคัญมากๆของชาวเมถุนและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือความรักและการงานจะโคจรถอยหลังกลับมาทับดวงชะตาตั้งแต่23ธันวาปี2568จนถึง30พฤษภาคม2569ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าองค์เกณฑ์แล้วก็เป็นโกมุตเกณฑ์คือดาวพฤหัสทับดวงชะตา นะ ดาวพฤหัสเมื่อเข้ามาทับลัคนาราศีเมถุนเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวตั้งรับเป็นดาวเจ้าของบ้านดาวเจ้าเรือนพุธกับพฤหัสเป็นคู่นักปราชญ์ดาวพฤหัส เป็นเทพเจ้าเป็นราชาเป็นกษัตริย์เป็นประธานแห่งดวงดาวฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญา เป็นเทพผู้เปิดประตูความสำเร็จประตูบุญญาบารมีบุญญาธิการ ที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเคยสั่งสมบุญมาใครสั่งสมบุญอะไรมา23ธันวาจนถึง30พฤษภาปีหน้าบุญนั้นจะส่งผลหนุนนำให้ท่าน ประสบพบเจอกับความสำเร็จได้ ปัญหาทั้งหลายจะมีโอกาสคลี่คลาย เมื่อเทพเจ้าแห่งความสำเร็จโคจรมาทับดวงชะตา12ปีก็จะมี1ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย มันแยกย่อยออกไปพอสมควรช่วงแรกที่ดาวพฤหัสเข้ามาคือช่วงปลายปลายพฤษภานะครับจนถึงช่วงตุลานะครับเดือนตุลาถึง2ตุลาหลังจากนั้นดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนกดุมภะและ23ธันวากลับมาทับดวงชะตาใหม่เพราะฉะนั้นช่วงนี้คือ โอกาสสุดท้ายในรอบ12ปีแล้ว นะ23ธันวาจนถึง30พฤษภา ถ้าหากท่านอยากจะถามผม ในหลักการโหราศาสตร์ว่าช่วงจังหวะเวลาใดที่จะเริ่มตั้งตัวได้ช่วงจังหวะไหนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงจังหวะไหนที่จะมีโอกาสรวยช่วงจังหวะไหนที่จะมีโอกาสสร้างชีวิตให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ช่วงนี้แหละครับ ผมบอกท่านเลยว่าช่วงนี้แหละครับชาวเมถุนไม่เช่นนั้นท่านต้องรอคอยอีกถึง12ปีนะครับ เอาละครับสรุปเรื่องการเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนต้องบอกอย่างนี้ครับดาวพฤหัสโคจรเข้ามาทับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภ มันดีอยู่แล้วหลังจากนี้มันต้องดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเรื่องการงานมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับแล้วสิ่งใดที่ท่านรอคอย โอกาสนั้นจะสำเร็จได้ถ้าท่านลงมือทำในช่วงธันวาจนถึงพฤษภาคมปีหน้านี้ขอให้ทำเต็มที่เรื่องการงานเรื่องธุรกิจมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแต่ต้องเกิดจากความรู้ความสามารถความตั้งใจอย่างสุดความสามารถก่อนนะครับ ส่วนเรื่องความรักครับนะ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาให้ท่านต้องคิดต้องตัดสินใจต้องปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับ และต้องถนอมน้ำใจกันไว้อย่าใช้อารมณ์ทั้งดาวอาทิตย์ดาวอังคารเข้ามาในเดือนนี้ครับดาวอาทิตย์ดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูเพราะนั้นต้องระมัดระวังคนรักคู่รักของท่านเจ็บป่วยประสบกับอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับท่านหรือเขามีปัญหาเจอปัญหาความวุ่นวายจากเรื่องภายนอกนั่นเองรวมถึงใครที่มีหุ้นส่วนมีคู่ธุรกิจตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนั่นเองนะครับหาโอกาสทำบุญในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาช่วยเหลือผู้ป่วย โรคร้ายต่างๆจะดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เอาละครับเดือนนี้ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีเรื่องราวที่สำคัญมากๆในช่วง วันที่5ธันวาต้นเดือนครับ เป็นคืนพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์เต็มดวงไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงธรรมดาเป็นคืนพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์เสวยฤกษ์มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ามหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์ คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันศุกร์คู่มหาเสน่ห์และพระจันทร์เล็งกับพระอังคารเล็งกับพระศุกร์ในวันนั้นด้วย เรื่องราวทั้งหมด เคล็ดลับในวันนั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ไปอย่างไรนะครับจะต้องทำอย่างไรไปตั้งใจฟัง รับชมรับฟังพร้อมๆกันต่อจากนี้ได้เลยครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี 2568 ครับในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี 2568 และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญ มาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆเพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับ หายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะ ในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะ แต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์15 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับ หรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้ง9ชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับ ตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณ12อย่างครับ ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคล9ชนิดน้ำมัน12ชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับ108ครับว่าน108ตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้ง15รูปทำไมต้อง15รูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตระเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์108นะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์108เส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับ15อย่าง นะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียน15เล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์999 สถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหล7สีฮีรันราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะ นี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับจากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านองค์การบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านองค์การบวงสรวงอยู่นี้นะครับ ต้องมีผม5เส้นเล็บมือนะครับ10นิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลา115ตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวน3รอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้ง5เล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณ1ชั่วโมงพิธีบวงสรวงประมาณ1ชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ 19:15 น.ใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมายเพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียง199คนเท่านั้นนะครับมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี 2568 ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับและเจอกันครับวันศุกร์ที่5ธันวาคม 2568 ครับ